สวัสดีทุกคนทุกท่านครับพาทุกคนได้มาดูบ้าน หลังคาสี่สเต็ปตามที่เห็นครับใหญ่โตมโหฬารนะครับบ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านภูมิโปนนะครับตำบลดม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับสังขะสุรินทร์เราเนี่ยเป็นต้องบอกว่าอำเภอที่มีแต่บ้านสวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ครับตามที่เห็น เดี๋ยวผมจะพาทุกคนได้ดูบริเวณด้านหน้าก่อนนะครับ หลังนี้ขนาดใหญ่ครับด้านหน้ากว้างนะครับอยู่ที่สิบสองเมตรนะครับช่องละสี่ครับ ช่องละสี่ช่องละสี่ สี่ สามสิบสอง สิบสองเมตรนะครับหลังคานี่เป็นสี่สเต็ปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้ นะครับแบบก็จริงๆอ่ะแบบบ้านอาจจะดูสวยกว่านี้นะครับเท่าที่สอบถามญาติๆท่านมา ท่านบอกว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ ออกเป็นสีเทาอีกแบบหนึ่งครับ บริเวณด้านข้างเนี่ยครับบริเวณด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูคือมุมถ่ายผมอาจจะถ่ายยากหน่อยเพราะว่ามันแคบนะครับถ้าอยู่บริเวณพื้นที่กว้างๆจะเป็นบ้านที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ไล่เข้าไปครับหนึ่ง สอง สามตรงนั้นล็อกละ สี่เมตรก็จะเป็นสี่ สามสิบสองแล้วก็ข้างหลังคือ ห้องห้องห้องครัวกับห้องน้ำนี่เท่าไหร่นะพี่ทศสามเมตรใช่ไหมครับ
ครับผม
สาม สิบสองก็จะเป็นสิบห้า สิบห้ารวมกับด้านหน้าที่เป็นระเบียงสี่เมตรก็จะเป็นสิบเก้า สิบเก้าเมตรโอ้โห สิบเก้าคูณสิบสองนะครับพื้นที่อยู่ที่ประมาณสัก โอ้เยอะเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณสักสองร้อยตารางเมตรโดยประมาณตามที่เห็นครับนี่โอ้โหใหญ่โตมโหฬารนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ วันนี้ขออนุญาตญาติญาติของท่านครับเป็นพี่ทศนะครับที่รู้จักกันก็เลยขออนุญาตเข้ามาดูแบบเพื่อที่จะให้หลายๆคนครับได้เป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจในการสร้างบ้านครับหลังนี้งบประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ล้านสี่ล้านห้าเอาแบบ full option เลยนะครับหมายถึงว่ามี พวกผ้าม่านมีแอร์มีการกั้นห้องมีอลลอยครับที่เป็นเนี่ยครับตามที่เห็น นะครับใหญ่มากครับดูแล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในนี่แบบสุดอลังการครับสีเป็นด้านนี้ครับ ยกสูงขึ้นนะครับยกสูงขึ้นจากพื้นอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ติดองติดแอร์พร้อมครับ ตามที่เห็นหนึ่ง สอง สามล็อกละสี่เมตรครับสี่ สามสิบสองแล้วก็ห้องครัวตรงนั้น สามเมตรก็จะเป็นสิบห้าแล้วก็บริเวณระเบียงด้านหน้าครับสี่เมตร สี่คูณสิบสองนะครับก็เลยจากด้านหน้าถึงด้านหลังนี้ก็จะเป็นสิบเก้า โอเคเดี๋ยวเราไปสอบถามข้อมูลตัวบ้านจากพี่ทศกัน เจอแล้วนะครับพี่ทศสวัสดีครับพี่ทศครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บครับผมสวัสดีครับบ้านหลังนี้นี่ ต้องบอกว่าเป็นบ้านของญาติเนาะ
อ่า อ่าเป็นบ้านของญาติครับพอดีเจ้าของ
ชื่อเจ้าของ
อ่า พี่เอื้องเขาไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ขออนุญาตสอบถามข้อมูลเจ้าของบ้านนี้เป็นท่านทำงานอะไรยังไงที่ไหนครับ
อ่าเขาทำงานขับรถอยู่แถว อ่าภาคตะวันออกครับ
ภาคตะวันออก
ชนระยองอ่าเป็นรถอ่ารับจ้างรถหัวลากครับ
อืม ครับผมแล้วผู้หญิงนะครับ
ผู้หญิงก็เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีโรงพยาบาลเอกชน
อ๋อ พี่ผู้ชายท่านทำงานอยู่ที่ระยองเนาะขับรถส่วนผู้หญิงท่านเป็นพยาบาลท่านสร้างบ้านไว้ประมาณนี้นะครับขออนุญาตพี่ทศพาเดินขึ้นไปดูข้างบนนะครับ
ครับ พยาบาลครับ ครับผม
บ้านหลังนี้งบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ทศ
อ่าประมาณอยู่ที่ประมาณล้านล้านห้า
ประมาณล้านห้าล้านสี่ล้านห้าประมาณนั้น
ล้านสี่ล้านห้า ครับเบ็ดเสร็จนะครับ
อืม
เพราะว่า
บ้านหลังนี้ไม่ใช่เหมาใช่ไหมครับ
ครับเป็นการจ้างช่างเฉพาะ อ่าโครงสร้างเสร็จก็มาในเรื่องของการก่อฉาบ แล้วก็สีผนังฝ้า ไฟฟ้าก็ต่างหากแล้วก็อลอย
อืม ต่างหาก อร่อยอัน
นะครับ เป็นเลสนะครับ เป็นเลสราว ระเบียงด้านข้างนะครับเป็นเลส
อืมแบบนี้เป็นเขาเรียกว่าอลอยเนาะพี่ทศเนาะนี่ครับแบบนี้
นะครับ ครับ แล้วก็ช่างติดบัวอ่าบัวปูนนะครับต่างหากนะครับ
อือฮึโอ้
ช่างติดบัวปูนครับ
ช่างช่างคนละชุดเลย นี่ครับมันมันก็เลย
บัวปูนก็ต่างหากนะครับ
พอช่างให้หลายชุดราคาก็เลยอาจจะสูงขึ้น
ช่าง ครับช่าง ช่างประตูหน้าต่างที่เป็นไม้ก็ต่างหากครับ
อ๋อแยกส่วนกันเลย
ครับแยกส่วนกันเลยครับ
โอ้นี่ครับ
ช่างไม้เฉพาะเลยครับ เป็นไม้เป็นประตูบานคู่ครับเลื่อนออกข้าง
อืม
นะครับส่วนหน้าต่างก็จะ
บ้านหลังนี้
ทำเอง
หน้าต่างทำเอง
ไม่ช่างทำเองก็คือแล้วแต่เราจะเลือกขนาดเท่าไหร่
ครับผม
อ่ามันจะไม่ใช่ของทั่วไป
หมายถึงว่าเราออกแบบให้ช่างเขาจัดการให้อ๋อดูจากลักษณะไม้น่าจะเป็นไม้ประดู่นะครับพี่ทศ
ครับนั่นแหละ มัน ไม้ประดู่ครับ
นี่ครับลายไม้
ทรงหน้าต่างก็จะสูง
อืม
จะสูงกว่าบ้านทั่วไปนิดหนึ่งนะครับ
มุม บัว อ่า
อ่าเพื่อ
หน้าต่าง
เวลาเปิดแล้วมันจะโล่งนะครับ
ครับผม
อากาศถ่ายเทได้สะดวก
อืม เป็นการออกแบบที่ลงตัวเลยเนาะพี่เนาะ
เนื่องจากความความสูงของเขานะครับ
ส่วนประตูก็จะเป็นประตูไม้ครับตามที่เห็นเป็นบานสไลด์ครับนะลองเปิดปิดให้ดูหน่อยครับพี่ทศ
ครับ ประตูไม้ อ่าเป็นการเลื่อนซ้ายขวาครับ
อ่านี่ครับบานเลื่อนซ้ายขวาบานสไลด์ประตู <laughs> ผมว่าแค่ประตูน่าจะหมดเป็นหมื่นแล้วนะนี่น่าจะน่าจะนะครับ
<laughs> ก็ มันมาเป็นชุดครับ
เอาเป็นชุดใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ชุดไอ้ผนังด้านข้าง แล้วก็ บัวข้างอีกด้วย ครับเป็นชุดมันเลยครับ
บัวข้างบัวข้างก็หมายถึงบริเวณนั้นใช่ไหมครับ
นี่นี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือเป็นลูกฟักนะครับ
นี่ครับอ๋อนี่ใช่ไหมครับนี่
ครับ
แบบนี้ขึ้นไป
เป็นวงกบลูกฟัก ประกบมาเรียบร้อยครับ เราก็เอามาติดตั้ง
อืม ครับผม
ครับ
นี่ครับอันนี้คือบริเวณด้านหน้านะครับสุดอลังการส่วนกระเบื้องก็จะเป็นนี่ครับขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับกระเบื้องด้านหน้ามันก็จะเป็นสีลายไม้นะครับลายไม้ให้มัน
นะครับ กระเบื้อง ครับ ปาเก้ ลายไม้
รับกับไอ้ประตูที่เป็นไม้เนาะพี่ทศนะ
ครับ
ตามที่เห็นครับโอเคเลยทีเดียวบริเวณด้านหน้าครับสี่คูณสิบสองเมตรครับระเบียงนี้นั่งสะใจเลยนะครับ เล่นฟุตบอลได้เลยถ้าเป็นเด็กๆ <laughs> ยาวนะครับโล่งมาก นี่ครับ แล้วก็ยกสูงเท่าไหร่ครับพี่ทศนี่จากเสาด้านล่างถึงด้านบน
อ่าอันนี้ก็สามเมตรครับ
สามเมตรประมาณสามเมตร
สามเมตรประมาณสามเมตรห้าสิบครับ
หลอดไฟ ช่างไม่ใช่ชุดเดียวกันนะครับก็เลยแยกส่วนกันนะครับ
ครับ ครับ
เป็นประมาณนี้ขออนุญาตดูข้างในนะครับผม
ครับ
ขออนุญาตพี่ทศเข้าพาเข้าไปดูข้างในนี่
ครับข้างในก็จะเป็น อ่าอลูมิเนียมครับ
อลูมิเนียม
สีขาว
โอ้เป็นแบบนี้เลย
สีขาว
เจ้าของบ้านท่าน
แล้วก็กระจก
ท่านเป็นพยาบาลนะครับดูก็คล้ายๆกับอนามัย
ครับ
<laughs> เหมือนกับโรงพยาบาลเลยครับนี่ครับสวยงามไปอีกแบบนะครับ ตามที่เห็น
มีอยู่ด้วยกันสามห้องนอนนะครับ
สามห้องนอนใช่ไหมครับ
หนึ่งห้องโถง
ห้องโถงคือห้องนี้ใช่ไหมครับอ่าตรงนี้คือห้องโถง
ครับ แล้วก็ห้องครัว
ห้องทัวร์นี่ครับ
ครับ
นี่บริเวณห้องโถง
อันนี้คือห้องโถง
ตรงนี้ล็อกนี้น่าจะเป็นสี่คูณสี่แล้วแหละนะครับนี่ครับอ่าโอ้แต่ว่ามันเป็นห้องโถงมันก็ใหญ่เลยนะครับนี่
ครับ นะครับ
อืมห้องนอนทางนี้หนึ่งห้องนอนสองห้องนอนแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สาม นะครับขออนุญาตดูข้างในเรื่อยๆครับผม
ครับ
นี่ครับข้างบนจะเป็นหลอดหลอดไฟแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็หลายๆอย่างประกอบกันตามที่เห็นครับภายในเป็นห้องกระจกครับนะครับก็ประมาณนี้ครับคงจะไม่ได้รู้ รายละเอียดข้างในเท่าไหร่นะครับแต่มันพอที่มองเห็นครับเพราะเป็นห้องกระจกสามารถที่จะมองทะลุเข้าไปได้นะครับ รวมถึงผ้ามงผ้าม่านไหมครับที่บอกว่าล้านสี่ล้านห้า
ครับ
โอ้ ใหญ่เลยเนาะ แต่เจ้าของท่านยังมายังไม่ได้มาอยู่
จะเด่นบัวบัวพลาสติกนะครับที่เป็นลายไม้
อ๋อ จะ
พิงบัวครับขอบ
เป็นตัวที่เด่นใช่ไหมครับอ๋อสีขาวนะครับ
ครับ ตัดตัดกับสีขาว
มันก็จะเด่นขึ้นมาเนาะ
สวยครับเด่น
นี่ครับมองไปแล้วเนียนตานะครับ
ตัวตัดนั่น ครับตัวตัดสวย
โอเคเลย
ครับจะรับกับไอ้สีขาวตรงนี้
ครับผม อ่าถัดจากนั้นครับล็อกที่สามที่เราเดินเข้ามาตรงนี้จะเป็น
ห้องครัวห้องโถง
ห้องโถงอ่าจะเป็นห้องเก็บของเก็บนั่นเก็บนี่แต่ไม่ใช่ห้องครัวนะครับ
ก็จะมี จะมีหน้าต่างทะลุซ้ายขวาครับ
อ๋อหน้าต่างซ้ายขวาลมทะลุ
เวลาเปิดแล้วลม ครับลมทะลุ
อ่าถ้าเจ้าของมาอยู่ท่านก็คงจะเปิดให้มันลมมันพัดผ่านเนาะพี่เนาะ
เข้า
นี่ครับ
วันนี้เจ้าของเขาไม่อยู่
อืมเจ้าของมาอยู่แต่ก็ยังโชคดีที่พี่ทศได้อยู่ก็เลยได้เห็นลักษณะของบ้านนะครับนี่ครับเป็นประมาณนี้
ครับ
นานๆครั้งท่านถึงจะกลับมาทีหนึ่งหรือเปล่าครับหรือไงฮะ
ครับนานๆครับ
อืม นี่ครับ
มันแล้วแต่จังหวะเขาเวลาเขานั่นก็เข้ามา เพราะลูกเขาอยู่นี่ไง
อ๋อลูกอยู่นี่ลูก
ครับ
อ๋ออยู่กับลูกอยู่กับตายายใช่ไหมครับ
ครับ
อืมเป็นประมาณนี้ครับส่วนฝั่งด้านนู้นนะครับเป็นห้องน้ำห้องน้ำสองห้องน้ำนะครับก็คงจะไม่ได้เข้าไปดูด้านในครับก็เป็นประมาณนี้ครับสองห้องน้ำ
ครับ สองห้องน้ำครับ ครับ
แล้วก็จะมีประตูประตูทะลุเข้าไปด้านหลังตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับแยกส่วนกันเลยต่างหากนะครับ
ครับอันนี้เป็นห้องครัว
ห้องครัวนี้ความกว้างความยาวเท่าไหร่ครับพี่ทศ
ห้องครัวน่าจะสามเมตรคูณสิบสองนะ
สามคูณสิบสองเนาะ
ครับ สามคูณสิบสอง
นี่ครับตรงนี้คือ
เขาต่อรับจากไอตัวไอชั้นบน
โอ้
ไอตัวตัวที่เป็นหลังคาชั้นบน
ครับผมต่อต่อยื่นออกมาเลยใช่ไหมครับอันนี้คือบริเวณห้องครัวนะครับกว้างเลยนะครับ
ไหลต่อลงมา ครับ
เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาเตากงเตาแก๊สมานี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ฝั่งด้านนู้นนะวางเครื่องซักผงเครื่องซักผ้า
มีการบุผนังกระเบื้องตรง ด้านข้าง
นี่ นี่ครับบุผนังเพื่อที่จะไม่ทาสีถ้าทาสีบางครั้งมันจะเปื้อนอะไรง่ายแต่ถ้าเป็นแบบนี้มันเช็ดได้ง่ายเนาะ
ครับ ครับ
นี่ครับก็แล้วแต่เจ้าของบ้านจะเลือกลายแบบไหนแต่อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของบ้านเลือกลายมาเองนะครับข้างหลังสีกระเบื้องก็จะแตกต่างกับบริเวณด้านหน้านะครับอันนี้เป็นสีแบบสีครีมนะครับ แบบนี้เลยงานค่อนข้างละเอียดครับ อย่างที่อธิบายไปครับว่าช่างคนละทีมงานกันนะครับก็ทั้งไม้ทั้งอะไรก็แยกชุดกันเข้ามานะครับอันนี้ห้องครัวถัดจากนั้นก็จะมีประตูด้านหลังครับเป็นประตูบานไม้ นะครับทะลุหลังออกมากว้างใหญ่นะครับบ้านหลังนี้ นี่ครับอันนี้คือบริเวณด้านหลัง สีของตัวบ้านครับก็เป็นสีเทาแบบ เทาแบบนี้ตัดกับสีขาวครับตอนแรกเขาก็สงสัยกันว่าทำไมใช้สีนี้แต่พอเสร็จแล้วนะครับเป็นอะไรที่แบบโอ้โห นะครับแต่ละคนก็อึ้งกันเลยครับเพราะว่ามันสวยงามนะครับตามที่เห็น บริเวณด้านล่างจะไม่ได้ทาสีครับแต่ว่าก็จะเอากระเบื้องนะครับได้มา ปูบริเวณข้างๆดูสวยงามนะครับ แล้วก็เมื่อทำเสร็จนะครับข้างๆก็จะมีการเทพื้นออกมาจากตัวบ้านอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบครับเนี่ยครับ ดูสวยงามเลยนะครับ ยาวแล้วก็ใหญ่ครับสามห้องนอนสองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวแล้วก็ห้องโล่งห้องเก็บของนี่แบบตามที่เห็นเมื่อกี้แหละนะครับใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณล้านสี่ล้านห้านะครับเท่าที่สอบถาม พี่ทศนะครับซึ่งท่านก็เป็นญาติกันอยู่ใกล้ๆกัน นี่ครับประตู เป็นประมาณนี้ครับ โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งตัวอย่างบ้านอีกหนึ่งหลังที่เราจะเอาไปเป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจในการสร้างบ้านนะครับแต่ละพื้นที่วัสดุและราคาก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็ลอง เลือกลองพิจารณาดูนะครับรวมถึงค่าช่างด้วยนะครับการเหมางานอะไรเผื่อมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการที่หลายๆคนจะนำไปตัดสินใจในการสร้างบ้านวันนี้ผมพาทุกคนได้มาดูกันนะครับ หนึ่งหลังครับผมอยู่ที่ บ้านภูมิโปนนะครับตำบลตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผม โอเคครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ